ได้ค่ะเขียนเขียน เขียนเดี๋ยวนี้แหละ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ภูขอบคุณมากนะคะแชท
แปลกใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร เวลา
อะไรอะพี่เฟย์
เปลี่ยนไปจากเธอ ไปไม่ได้
เอ้า
ใจ
ส่งอีกแล้วอ่ะ
ผูกพันมีแต่เธอ แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจมาเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อวันก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ดังทะเล
พูดไม่ออกอะ
โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใครพรากใจดวงนี้ได้ไม่ว่ากาลเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจมาเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ
ขอบคุณมากมากนะคะพี่เฟย์
พรุ่งนี้ก็
ขอบคุณากๆจริงๆสำหรับสองภูเขาไฟแล้วก็
รั พอใจที่มีเธอ
หนึ่งฮันนีมูนด้วยนะคะ
ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันดีๆอย่างเธอ
ขอบคุณนะคะพี่เฟย์ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
บอกแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
ขอบคุณนะคะ สวัสดีเปเป้สวัสดี user ทุกคนเลยที่เข้ามาห้องเมโลดี้ตอนนี้นะคะ พี่ใหม่เกิดอะไรขึ้น พี่เฟย์ส่งสองภูเขาไฟกับหนึ่งฮันนีมูนค่ะ ร้องเบย ร้องไห้เบย พูดไม่ออกเลยอะ กายคะเขียนไม่ได้แล้วนะคะ เขาส่งทับ ฝากถามพี่เฟทีว่าตอนพี่ขึ้นไมค์บ้างจะได้กี่ลูก พี่เฟคะ พี่ใหม่ขึ้นไมค์จะได้กี่ลูกคะ?